สวัสดีค่ะ อิงฟ้าวราหะนะคะ อีกไม่กี่วันฟ้าก็จะเป็นตัวแทนของ Miss Grand Thailand นะคะ ไปประกวดที่อินโดนีเซียแล้วกับการประกวด Miss Grand International นะคะ ฟ้าก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ฟ้านะคะ ก็อยากจะชวนทุกคนมาซื้อสินค้าแพ็ค LPF Superstar นะคะ ซึ่งทุกคนจะต้องร้องว้าวแน่ๆค่ะ เพราะว่านี่เลย เป็นผลิตภัณฑ์ของพี่ฟ้าเองนะคะ จัดเต็มมากๆเลยดูแลในเรื่องของสุขภาพผิวพรรณนะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย ผมเล็บนะคะได้หมดเลยรวมถึงมีโปรไบโอติกด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงหัวเข่านะคะ แคลเซียมต่างๆ นั่นเองครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่หมดนะคะ ยังจะได้ไปทริปสิงคโปร์ 3 วัน 2 คืนทริปนี้นะคะก็จะบอกเลยว่าพร้อมตั๋วเครื่องบินด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี cashback ให้กลับไปด้วย ซึ่งโปรโมชั่นทั้งหมดนี้ราคาเพียงแค่ 52,000 บาทเท่านั้นค่ะ ด่วนเลยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้มีเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นค่ะ คือวันที่ 29 แล้วก็ 30 นี้นะคะ จะบอกว่าใครที่ไม่อยากพลาดนะคะ ก็สามารถที่จะทักพี่ๆอินดีมไปได้เลยนะคะ รออยู่นะคะ